สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิดีโอนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยมีวิดีโอเยอะมากนะครับผมก็เลยอยากจะแบ่งปัน เมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะครับ การดูวิดีโอนะครับผม ผมก็มีเรื่อง BACKDRAFT นะครับผมในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับผม หรือในชื่อภาษาไทยว่าเปลวไฟกับวีรบุรุษนะนี่ แค่ชื่อก็ขนลุกแล้ว เพราะเออมันอยู่ในช่วงจังหวะที่เรามีเพลิง เพลิงไหม้อยู่นะครับผม แล้วมันก็เห็นเปลวไฟยิ่งใหญ่ก็นึกถึงหนังเรื่องนี้ขึ้นมาแนวผจญเพลิงนะครับ ลักษณะของกล่องวิดีโอนะครับผมสมัยก่อนก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ด้านหลังของกล่องเป็นเนื้อเรื่องย่อนะครับผม วี ซี ดี จัดจำหน่ายอะไรเงี้ยครับ กล่องสวยงามมาก ผมผมชอบความคลาสสิกของมันนะ พอดีเราเปิด ถ้าเราเปิดออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นเห็นคำว่า เห็นชื่อเรื่องนะครับ อยู่ด้านมุมของวิดีโอนะครับผม แล้วก็จะมีเอ่อ อี หนึ่งสามห้า นั่นคือความยาวของเนื้อเทปความยาวของหนังนะครับผม แล้วก็มีโลโก้ของ ลิขสิทธิ์ของ ซี วี ดี นะครับผม ลองเดี๋ยวลองเข้าเครื่อง วิดีโอดูนะครับ แล้วจะได้สัมผัสความสมัยก่อนของมันเป็นยังไง <laughs> ลองดูลองดู เวลาเราเปิดวิดีโอมาเนี่ยครับ เราจะเห็นโลโก้ขึ้นมาอันดับแรกเลยครับ ซี วี ดี นะครับผม บริษัทนี้เป็นบริษัทที่อยู่มานานกับตั้งแต่สมัยเป็นวิดีโอครั้งแรกเลยนะครับ เราจะเห็นโลโก้เขาขึ้นปุ๊บ แล้วก็ก็จะมีมีคำเตือนนะครับ ว่าอย่าขโมยลิขสิทธิ์เขานะ อย่าไปก๊อปปี้เขาอะไรต่างๆนานานะครับผม ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องที่เป็นนักดับเพลิงทั้งคู่เลยนะครับผม ซึ่งสืบทอดมาจากพ่อเขาที่เป็นวีรบุรุษนะครับ ก็เป็นไอดอลเขาละครับผม ผจญเพลิงกัน แล้วก็เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองเมืองนั้นนะครับ แล้วก็มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น เป็นเป็นหนังสไตล์แบบว่าอ่าเป็นแอคชั่น ดราม่า อาชญากรรมนะครับ มีสืบสวนกัน ในสมัยยุค เก้าสิบ เนี่ย เราเห็นว่าการทำ Special Effect เรื่องไฟในสิ่งสำคัญของเนื้อเรื่องนี้นะครับ ก็ทำได้ดีมากเลย โดยสมัยนั้นเราจะไม่มี ซี จี ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เขาคิดค้นวิธีการปล่อยปล่อยไฟออกมาว่าเป็นยังไง จากเบื้องหลังของเปิด YouTube ดูนะครับผม ก็เห็นว่าเขาถ่ายโดยที่เขาไม่ใช้ ซี จี ใดทั้งสิ้น เขาถ่ายจริงนะครับ ดีไซน์ขึ้นมายังไงมุมกล้อง คือทุกอย่างทุกอย่างต้องเป๊ะครับผม คนสมัยก่อนทำหนังจริงจังมาก ดูแล้วเกิดแรงบันดาลใจ เนื่องจากวิดีโอพวกนี้นะครับผม ผม ในสมัยนั้นนะผมยังเรียนปวชอยู่เลยมันก็เลยแบบว่าได้วิดีโอ ในวิดีโอชุดนี้มานะครับ จากที่ที่บ้านเก่าก็เลยมาเปิดดูแล้วก็เออมันใช้ได้อยู่ก็เลย จัดท็อป สิบ ขึ้นมาช่วงว่างนะครับผมไม่ไม่มีอะไรทำผมจะซึมซับจากพวกนี้ครับผมวิดีโอเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกว่ารักหนังขึ้นมานะครับผม เรื่องต่างๆนานาหลายเรื่องนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์และแบ่งปันให้ให้ให้ชมให้ดูนะครับ ใครสนใจหรือใครมีวิดีโอเก่าๆแล้วอยากจะแนะนำก็คุยกันได้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับผม เดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกัน สวัสดีครับ